สวัสดีครับ เรา ที่ผ่านมาเราคุยกันไปแล้วเนาะว่าการ rebalance เป็นยังไงบ้างมีกี่แบบอะไรยังไง เดี๋ยวเราจะค่อยๆดูไปทีละตัวนะครับ อันนี้จะเป็นฉบับสั้นก่อนก็คือ จะเป็นแบบที่ สามารถเข้ามาแก้ไขแค่ตัว config บางส่วน เงื่อนไขบางอย่าง แล้วก็เอาไปรันได้เลย นะฮะ ส่วน ใครที่อยากได้แบบยาวฉบับไป ปรับนู่นปรับนี่เยอะๆหน่อยก็เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะครับ โอเค เริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับ หลักๆก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือต้อง install ตัวแพ็กเกจพวกนี้ให้ครบนะครับ บางตัวมันก็จะเป็น built-in package อยู่แล้วแหละ แต่แพ็กเกจอย่างพวก CCXT Panda Py TZ น่าจะย่อมาจาก time zone ป่ะ อ่ะ โอเค พวกเนี้ยคือบางตัวจะต้อง install เพิ่มนะครับ ก็ลองดูนะครับ สำหรับเวอร์ชันนี้ผมbuild on เป็น Python 3.9 เนาะอ่านตรงนี้นะครับ 3.94.4 คือถ้าในอนาคต Python มันอัปเดตเวอร์ชันไปแล้วมันมีตรงไหนใช้ไม่ได้เนี่ย ถ้าเป็นไปได้ผมก็จะกลับมา recode ให้นะครับ แล้วก็ แต่ถ้าเกิดใครอัพไปแล้วหรือว่าผมทำไม่ทันยังไงเนี่ย ก็คือพยายาม install เป็น Python เวอร์ชันนี้ซะ จะได้ง่ายนะครับในการ ใช้งาน โอเคสำหรับ ใครที่ ต้องการแบบสำเร็จรูปนะครับ ก็มาดูที่ตรงนี้เลย ในตัวโค้ดไม่ต้องไปทำอะไรมาเลยนะครับ ก็เข้ามาที่ config นะฮะ ก็จะเห็นว่าผมทำเป็น label ให้แล้วแหละว่าตรงไหนต้องใส่อะไรนะครับ อย่างตรง API key เนี่ย ก็แค่เอา API key มาใส่นะครับ ตรง secret key ตรง secret ช่อง secret เนี่ย ก็แค่เอาตัว secret มาใส่ ตัว API กับ secret หามาจากไหน เข้าไปที่ สักครู่นะครับ เข้าไปที่ FTX นะฮะ แล้วก็มัน เข้าไปที่ FTX แล้วก็มันจะมีปุ่มให้ create API key ตรงนี้นะครับ ก็จะได้ API key กับ secret key มา ก็สามารถที่จะ copy แล้วก็ไปวาง ก็คือ copy 2 ตัวนี้ แล้วก็ไปวางช่อง API กับช่อง secret ได้เลยนะครับ โอเค เมื่อกี้มัน create ให้จริงไหมอ่ะ จริงแฮะ โอเค ลบก่อน <laughs> โอเคนะครับ ทีนี้ sub account ก็ต้องตรงกับตัวชื่อของ sub account ที่คุณสร้างขึ้นมานะครับ ที่ ตอนที่จะทำ sub account เมื่อกี้ แล้วก็ ในส่วนของ pair ก็ใส่คู่ที่ต้องการจะเทรดลงไป ตัว token name ก็ใส่ชื่อเหรียญลงไปนะครับ แล้วก็ rebalance value ก็คือตัวนี้เป็นตัวบอท rebalance แบบ fix value ก็คือใส่ลงไปเลยว่าอยากให้มัน fix ไว้ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวไปลองดูตัวอย่างนะครับ ที่ผมทำเป็น sample ไว้ให้ ตัวอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ API key เราเอามาใส่ secret API secret เราเอามาใส่ แล้วก็ชื่อ sub account สมมุติว่าชื่อ rebalance XRP ก็ใส่มา ตรง account name เนี่ย จริงๆ เราตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ คือแค่ให้มันแสดงผล ตอนที่เราปล่อยรันไปปุ๊บ เราก็อยากรู้ว่า เฮ้ย มัน เอ้ย อันนี้ account มันเป็น account อะไรนะครับ ก็คือพยายามใช้ชื่อที่สอดคล้องกับตัว sub account นะครับ หรือจริงๆ ใช้ชื่อ sub account เลยก็ได้ หรือตั้งให้มันรู้เรื่องตั้งแต่ตัว sub account เลยก็ได้ไม่แบบตั้ง 1 2 3 อะไรเงี้ย คือมันก็จะงงนะครับ อย่าง pair ในตัวอย่างก็คืออย่างสมมุติถ้าอยาก rebalance XRP ก็แค่ใส่ XRP USD เข้าไป แล้วก็ตัว token name มันก็จะเป็น XRP ตัว token name หาจากไหน เวลาเราเข้าไปดูพวกวันmarket นะครับ บางทีไม่ต้องเอาชื่อเต็มมันมาใส่นะครับ อย่าง XRP เนี่ยไม่ต้องไปเอา Ripple มาใส่นะครับ เข้าไปดูที่ wallet ไอตรงวงเล็บข้างหลังเนี่ยแหละครับ คือเนี่ย อย่าง XRP ก็จะเป็น XRP วงเล็บข้างหลัง อย่าง Binance Coin เนี่ย ก็คือเอาตัวคำว่าBNB มาใส่ ไม่ต้องพิมพ์ว่า Binance Coin อะไรเงี้ยไม่เอานะครับ ต่อมาพอ config เสร็จแล้ว โอ้ ต้องเซฟไหมอะเซฟก็ได้นะพอ config เสร็จแล้วย้อนกลับมาที่ตัวโค้ดที่เป็น main นะครับ ไม่ต้องไปปรับอะไรมาเลยนะครับ ก็เลื่อนลงมาดูที่ ตรงนี้ อันนี้ผมตั้งใจแยกไว้คือไม่อยากให้มันไปปนกับ config นะครับ อย่างตัว อันนี้จะเป็นเงื่อนไขในการ rebalance แล้วก็อย่างที่เราคุยกันไปว่าในการ rebalance เนี่ยมันก็จะมีขั้นต่ำในการ rebalance ถ้าเป็นของเดิม โอ้ชิปของเดิมอยู่ไหนวะ <laughs> โทษทีนะครับนี่ อย่างของเดิมตามตัวอย่างที่เราคุยกันไปนะครับ ก็คือ ตัวเนี้ยขั้นต่ำมันคือขั้นต่ำเวลาเทรดเนี่ยมันคือ 1 หน่วย พอมันเป็น 1 หน่วยปุ๊บเราก็จะเห็นว่าขั้นต่ำเวลาเราจะ rebalance เนี่ยมันก็จะเป็น value ของแต่ละช่วงถูกไหมครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยราคามันจะไม่ได้ราคาในตลาดคริปโตอ่ะมันจะไม่ได้วิ่งข้ามทีละช่องแบบนี้หรอก แต่ว่ามันจะไปปรับที่ไซส์ เช่น เดี๋ยวเราลองไปดูที่XRP ก็ได้นะครับ อย่าง XRP เนี่ย ขั้นต่ำในการซื้อขายมันคือ 1 หน่วยถูกไหมครับ ทีเนี้ยแปลว่า value ขั้นต่ำในการซื้อขายณราคานี้มันก็คือ 1.4 เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเราจะ rebalance ทีละ ให้มัน rebalance ขั้นต่ำ 1.4 อ่ะ ถ้าเราสมมุตินะครับ สมมุติถ้าเราใส่แค่ 1.4 ไปเลย พอราคามันขึ้นไป 1.5 แปลว่าค่าตรงนี้มันจะต้องเปลี่ยนไปด้วย ถูกไหมครับ เพราะว่า 1 หน่วยมันจะไม่ใช่ 1.4 และ 1 หน่วยมันจะกลายเป็น 1.5 เพราะฉะนั้นเวลาใส่ผมมักจะใส่สัก 3 หรือ 4 เท่าของ rebalance ขั้นต่ำหรือแนวคิดอีกอย่างหนึ่งคือเราอยากให้มัน rebalance ถี่มากน้อยขนาดไหน ก็ปรับตรงนี้นะครับ อย่างจะเห็นว่าสมมติ โทษนะครับ ตั้งใจว่าจะกดตัวอื่นให้ดู อย่างถ้าเป็นตัวอื่นอย่างเงี้ยอย่าง Bitcoin ขั้นต่ำมัน 5 เหรียญอย่างเงี้ย ก็ต้องไปแก้ให้เป็น 5 เหรียญนะครับ โอเค ก็มาปรับตรงนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมว่าสำหรับคนที่ไม่ได้stake FTT ไว้ 25 FTT เนี่ย Maker ถึงคุณจะวาง position โทษนะครับ วาง order เป็น Maker คุณก็ยังคงต้องเสีย Maker fee คือค่าธรรมเนียมอยู่ดี แต่ถ้าเกิดคุณ stake FTT ไว้ 25 FTT เนี่ย คุณจะไม่เสีย Maker fee ถูกไหมครับ เพราะบอร์ดตัวนี้ผมตั้งค่าไว้ให้มันวางออเดอร์เป็น Maker เท่านั้น เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าเวลาคุณจะให้มันขยับเท่าไหร่ถึงจะซื้อขายเนี่ย ถ้าเกิดคุณต้องเสียค่า Maker fee คุณก็จะควรจะเว้นระยะห่างไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับ อย่างอันนี้1จากเดิม 1.4 แทนที่ถ้าเกิดขั้นต่ำก็ควรจะเป็นสักประมาณ 5 เหรียญอะไรเงี้ยนะครับ โอเค ต่อมาปรับตรง time sequence ตรง time sequence เราคุยกันไปแล้วถูกไหมครับว่าเราจะให้มัน rebalance ทุก ถ้าเกิดอยากให้มัน rebalance ทุกๆ ค่า fix ค่าหนึ่งก็คือสมมติให้อยากให้มัน rebalance ทุกๆ 1 วินาที ก็คือก็แค่ใส่เลข1เข้าไปไม่ต้องทำอะไร อยากให้ rebalance ทุก 15 วินาที ก็แค่ใส่เลข 15 เข้าไป ทีเนี้ยสมมุติถ้าเกิดเราอยากให้มัน rebalance นานๆที rebalance เช่นทุกๆ 1 นาที วิธีก็คือใส่ 1 ตรงนี้แล้วก็มาเปลี่ยนตรง time multiplier ก็คือจากเดิมหน่วยมันเป็นวินาทีใช่ไหมฮะ ถ้าอยากให้มันทำเป็นนาที อยากทำให้มันเป็นนาทีก็คือคูณ 60 เข้าไป และสมมุติถ้าเกิดอยากให้มันเป็นชั่วโมง มันก็ต้องเป็น 60 คูณ 60 ถูกไหมครับ อะไรประมาณนี้ อยากให้มัน rebalance อยากให้มันเช็ค ทุกๆกี่นาทีก็ใส่เข้าไป ผมก็ใส่ 1 ไว้ก่อนแล้วกัน จริงๆ ปกติผมจะใส่ 60 ไว้นะครับ ทีนี้ทำ sequence ก็อย่างที่บอกนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้มัน rebalance ด้วยเวลาค่าคงที่ค่าเดียว หรือจะให้เป็นชุดของเวลาหรือชุดของค่าคงที่ก็ได้ เพราะฉะนั้นแปลว่าเราก็จะสามารถเอาเลขอะไรมาใส่ก็ได้ อย่างอันนี้ผมเอาเลข random ชุดหนึ่งเข้ามาใส่นะครับ ก็ 2502 อะไรเงี้ยก็เข้ามาใส่ ศูนย์ใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับ ตรงนี้ก็มันทำ multiplier พอใส่ไปปุ๊บมันก็จะกลายเป็นว่ามันก็จะรันต่อไปเลย โอเคสำหรับตัวเวอร์ชัน short ก็จบแล้วแค่นี้เอง เวลารันก็สามารถที่จะถ้าเกิดใครจะรันใน VS Code ก็กดรันได้เลย ปุ่มเขียวๆตรงนี้นะครับ แต่คือจริงๆก็เอาไปรันใน Python ปกติ ทีนี้เวลาสมมุติถ้าเกิดมี error อะไรขึ้นมาส่วนใหญ่บอทตัวนี้มันก็จะปริ้นแจ้ง error ที่เจอขึ้นมาอยู่แล้ว ก็สำหรับใครที่มีคำถามนะครับว่าเอ้ยบอทมัน error เพราะอะไร พยายามแคปตัวที่มี error มาให้ผมดูหน่อยว่ามันเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปลองรันให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขอแก้ตรงนี้นิดนึง แล้วเดี๋ยวจะไปลองรันให้ดูว่าเวลาทำงานมันจะทำงานยังไง อันนี้ผมขอแก้ตรงไฟล์อันนี้นิดนึง ของทุกคนไม่ต้องแก้นะครับ อันนี้คือผมแก้เพื่อจะได้ลองรันให้ดู โอเค เดี๋ยวลองไปดูตอนมันรันกันนะครับ สรุปรันไม่ได้ เฮ้ย สรุปรันไม่ได้เขินเลยนะครับ อย่างอันเนี้ยลืมเล่าให้ฟังว่า อันเนี้ยผมก็เป็นทำ account test ขึ้นมาแล้วกัน จะ rebalance XRP ทุก fix ไว้ที่ 5 แล้วก็จะ rebalance ทุกๆ 1.5 โอ้โออยู่ไหนวะ โอเค อันนี้ไม่ต้องไปลองยิงนะครับ คือเดี๋ยวอัดเสร็จผมก็ลบออกนะครับ โอเค อ้าว ขอโทษทีครับ มันต้อง open with Python พอมัน error แบบเนี้ย สมมุติถ้าเกิดเราลองกด run แล้วมัน error มันคือมันเด้งหายไปเลยนะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปดูได้ว่ามัน error อะไร มัน error อะไรอ่ะ ไม่รู้นะครับเมื่อกี้ จริงๆ สมมุตินะครับ สมมุติว่ามันเจอ error แบบเมื่อกี้ เราสามารถเข้ามาลอง test ในนี้ก่อนได้ว่า เอ้ย มัน error เพราะอะไร เมื่อกี้น่าจะเกิดจาก something อาจจะเป็น FTX error หรืออะไรสักอย่างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ปกติสมมุติถ้าเราเปิดใน VS Code เนี่ย มันก็จะบอกอยู่แล้วว่า อ๋อ โอเค อย่างอันนี้ก็จะเห็นว่ามันทำงานเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มันก็กำลังหมุนอยู่นะครับ อย่างที่บอกนะครับ มันก็จะบอกเราว่า มันก็จะมีบอกหมดนะว่า ตอนนี้ price เป็นเท่าไหร่ value เป็นเท่าไหร่ ถ้ายังไม่ถึงเวลา rebalance มันก็จะบอกให้ เอ้ย คุณรอก่อน แล้วก็ตัว time sequence time sequence ก็คือตอนนี้เราอยู่ใน loop ไหนของการพัก อย่างนี้คือพัก 2 นาที เดี๋ยวผมขอแก้ตรงนี้นิดนึงแล้วกันครับ คือจะได้ดูว่า สมมติว่าหน่วยมันเป็นวินาทีแล้วกัน จะได้เห็น ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ พอ 2 วิผ่านไปมันก็จะเข้าไปวนไปเข้า loop ใหม่ตั้งแต่แรกนะต่อมามันก็จะบอกว่าต่อไปรอ 5 วินะ มันก็จะ5 วิถึงจะเข้า loop ใหม่ แล้วก็ถ้า 0 วิก็คือไม่ต้องรอ เริ่มเลย จบ ถูกไหมครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ก็ลองไป run ดูได้ เดี๋ยวผม run ในนี้ให้ดูเลยกัน อย่างอันนี้ โอ้ ขอโทษครับ ต้องเป็นเมอ่ะ ก็โอเค โอ้ พอดีผมเปิดไฟล์ขึ้นมาเมื่อกี้ครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง เวลาสมมุติถ้าเกิดคุณเจอ error หรือว่ามีปัญหาอะไรพยายาม cap error ตรงนี้มาให้ผมหน่อยว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ก็โอเค ประมาณนี้ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปดูคำอธิบายแบบละเอียดของโค้ดกันในคลิปต่อไปนะครับ